สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับนี่อยู่กับตัวของ Nissan NAVARA ครับตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวไป preview ข้างนอกให้ดูนะครับตัวนี้ก็ใส่ ARES CarPlay นะครับตัวนี้แรมสี่นะครับพร้อม จี พี เอส External นะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็กดนี่เมนูหลักนะครับกดเข้าไปนะครับใน Apple CarPlay นะครับเพราะว่ากล่องนี้เชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay นะครับมีสัญลักษณ์ จี พี เอส ขึ้นนะครับแปลว่ามันต่อกันแล้วเรียบร้อยนะครับจับคู่กันแล้ว ก็จะสามารถใช้ตัว map ของ Google Map ได้เลยนะครับ จะช่วยชี้ตำแหน่งให้แม่นยำขึ้นนะครับถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็เปิดได้เหมือนกันแต่ว่าการนำทางอะไรมันอาจจะ ไม่ไม่แม่นเท่ากับใช้ จี พี เอส External นะครับสั่งเสียงได้นะครับ เซ็นทรัลพิษณุโลก จะพิมพ์ก็ได้นะครับถ้าถนัดพิมพ์ก็สั่ง นี่ผมใช้เน็ตหกเมกนะครับในการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ก็เน็ตบางท่านเร็วกว่านี้ก็เร็วกว่านี้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนสวรรค์วิถีเข้าสู่
มามาแล้วนะครับ ใช้ปุ่มนะครับคล้ายๆ Assist Touch ใน iPhone นะครับ ในการที่จะ ปรับถอยหนึ่งจังหวะนะครับหรือว่า เลื่อนมาปุ่ม Home อย่างนี้นะครับ ลูกค้าเข้าไปเข้าไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะสั่งเสียงได้เหมือนกันนะครับ การ์ตูนโดราเอมอน เสียงก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ ลงอะไรเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ ใช้ปุ่มนี้ในการถอยหนึ่งจังหวะนะครับ เข้า Netflix นะครับอันนี้ลูกค้าลง Account เรียบร้อยนะครับสามารถเล่นได้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นแท้เลยนะครับ Netflix ไม่ใช่ลงไฟล์ พี เค นะครับ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทุกอย่างกอได้อะไรได้นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเจอปัญหาเรื่องหลุดบ่อยแล้วก็กอไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ของแท้นะครับ งั้นเนี่ยลูกค้าบางคนก็ไปเจอกล่องแอปเอ่อ Android CarPlay รุ่นอื่นนะครับใช้ Netflix ปลอมนะครับก็ปัญหาเยอะนะครับก็บอกไปก่อนเลยนะครับสามารถถอนการติดตั้งได้นะครับมี Google Assistant นะครับมีเปลี่ยนธีมสีจอได้นะครับมี Play Store นะครับโหลดแอปถอนการติดตั้งได้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับศูนย์ แปด แปดนะครับสอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้านะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะเดี๋ยวไปดูพรีวิวรถนะครับด้านนอกนะครับจะเป็นรุ่นนี้ ขอบคุณมากครับ